Can you walk on the water if I you are?
สวัสดีครับหมอศรีราชานะครับ อันนี้ผมก็จะทำแทมเพลตสงกรานต์ไว้ให้นะครับ มี 3 แบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแรกนะครับ ทีนี้ให้ทุกคนปัดไปทางซ้ายครับ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่2นะครับ แบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบที่3ครับ ทีนี้วิธีแก้ไขทำได้ง่ายๆครับ ให้เพื่อนๆนะครับ จิ้มแบบนี้ จิ้มที่เดียวนะ จิ้มที่รูปคนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลบออกนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาดูที่ด้านล่างครับ ฝั่งด้านล่างนะครับ เลื่อนครับ เลื่อนหาคำว่าอัปโหลดครับ อัปโหลด แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมเพื่อนๆถ่ายรูปมาแล้วนะครับ ผมเอารูปนี้แล้วกันเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่ใช้ CANVA PRO นะครับ ให้เพื่อนๆกดด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้มันจะมีคำว่า Effect อยู่กดเข้าไปครับ แล้วก็ลบ background ได้เลยครับ แบบนี้ครับ แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนสังเกตกรอบสีม่วงนี้ มันสามารถยุบลงอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ขยายได้นะครับ ขยายตัวนี้มันจะมีขอบมุมให้เราขยายอยู่ แล้วเราก็ไปตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ ขยายให้มันขยายให้ดูเหมาะสมนะครับ ผมจะตั้งแบบนี้ หลังจากนั้นแล้วก็กดตรงนี้ติ๊กกากบาทออกนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างครับ เลื่อนมาด้านล่าง จิ้มคำว่าตำแหน่งนะครับ จิ้มไปด้านหลังครับ จิ้มไปด้านหลังแบบนี้ จิ้มจนกว่ามันจะไปอยู่ด้านหลังตัวพวกเด็ก ๆ แบบนี้ครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ ผมถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือจะขยายใหญ่ก็ได้นะครับ ขยายใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ หรือจะลากมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ผม ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะใช้รูปนี้เนาะไปแทมเพลตอื่นด้วยง่ายๆครับ ให้จิ้มที่รูปภาพนะครับ ให้เป็นกรอบสีม่วงนี้ แล้วกดจิ้มจุด3จุดครับ กดคัดลอกนะครับ หลังจากนั้นให้จิ้มที่ใดที่หนึ่งก็ได้ครับ จิ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้สีม่วงหายไปแล้วเลื่อนมาครับปุ๊บ แล้วก็ลบคนตรงนี้เอาออก หลังจากนั้นให้จิ้มที่ตรงไหนก็ได้ครับ ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จิ้มที่สงกรานต์จิ้มตรงคำว่าสงกรานต์ครับ จิ้มว่าสงกรานต์แล้วก็กดนี้จุด3จุด แล้วก็กดวางครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนไปที่ตำแหน่งนะครับ ด้านล่างนะครับ จิ้มไปด้านหลังให้ไปอยู่หลังพวกดอกไม้แล้วก็ขันนะครับปุ๊บปุ๊บจิ้มไปอยู่ปุ๊บแบบนี้แบบนี้นะครับผมนะครับผมโอเคไหมครับ ก็จะไปอยู่ถ้ารูปมันมืดๆอะคนเรามันมืดๆใช่ไหมให้ทุกคนแบบนี้เลื่อนด้านล่างมันจะมีคำว่าปรับอยู่นะครับแล้วตัวนี้ความสว่างเลื่อนหาความสว่างแล้วก็ปุ๊บตัวเราก็จะสว่างขึ้นนะครับ ผมโอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรา Copy มาไว้แล้วเนาะเราจะไปแทมเพลตที่3นะครับ ก็เลื่อนมานะครับ นี้เอารูปนี้ออกนะครับ ปุ๊บ ลบครับลบเราก็ลบแล้วครับ กดลบเอาไปไหนกดลบลบอยู่ไหนเลื่อนมาหน่อยนิดนึงก็ได้นะครับเอาใหม่เอาใหม่กดปุ๊บอย่างนี้แล้วก็กดลบครับ ทีนี้เราก็จิ้มครับจิ้มตรงคำว่าเนี่ยสงกรานต์เนี่ยแหละครับ ผมแล้วก็กดจุด3จุด แล้วก็กดคำว่าวางครับปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ขยายได้ครับ จับมุมตรงนี้ครับขยายนะครับ แล้วก็ปุ๊บมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนด้านล่างครับผมหาคำว่าตำแหน่งนะครับ กดเข้าไปจิ้มปุ๊บปุ๊บให้ไปอยู่แบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ CANVA PRO นะครับ แต่อยากจะตัดพื้นหลังก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นะครับ วิธีการตัดพื้นหลังให้ทีนี้เราไปที่ Google นะครับ เป็นการตัดพื้นหลังเข้าไปที่ Google Chrome ครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ เพื่อนๆกดตรงนี้ครับ Upload Image นะครับปุ๊บแบบนี้ ทีนี้ระบบก็จะให้เรามาเลือกรูปภาพนะครับผมเราก็เลือกรูปภาพที่เพื่อนๆถ่ายไว้ได้เลยนะครับ ว่ารูปไหนผมจะเอารูปนี้เนาะคาเมล่าปุ๊บแป๊บหนึ่งนะ ผมจะเลือกอันนี้ผมจะเลือกหารูปของผมเนาะ สมมติว่าผมจะเอารูปนี้รูปเดิมแล้วกันนะครับปุ๊บตัว remove background เนี่ยมันก็จะ ลบ background ออกครับ รอสักครู่นะครับผม โอเคครับ เมื่อ มันตัด background ออกเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนกดตรงนี้คำว่าดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรากลับไปที่ Canva นะครับผม Canva อยู่ไหนแบบนี้นะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับก็ไปตัวที่เดิมครับคำว่าอัปโหลดนะครับ กดตรงนี้ แล้วก็กดอัปโหลดไฟล์ครับ แบบนี้นะครับแป๊บหนึ่ง รูปล่าสุดอยู่ไหน รูปล่าสุดนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมรูปมาละ แล้วก็อัปโหลดกันเข้ามานะครับ แบบนี้ เราได้รูปนี้มาใช่ไหม แล้วก็จิ้มครับปุ๊บแบบนี้ครับ อันนี้ผมจะลบออกเนาะเป็นตัวเก่านะครับปุ๊บแบบนี้นะครับแบบนี้ ปึ๊บขยายแล้วก็ขยายครับจับมุมขยายให้มันถูกต้องนะครับ ให้มันโอเคเหมาะสมกับสัดส่วนนะครับ แล้วก็ไปด้านล่างครับ กดไปที่ตำแหน่งครับ ด้านหลังด้านหลังด้านหลังแบบนี้ ผิดถ้าผิดนะครับ ถ้ามันหลังเกินครับก็กดถัดไปนะครับมันจะกลับมานะครับ แบบนี้ถ้าคนดำไปนะครับ คนดำไปก็กดตรงนี้ครับ แล้วเลื่อนไปหาคำว่าความสว่างครับ แล้วก็ปรับขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะครับ แบบนี้พยายามอย่าไปแตะตรงที่อื่นนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกไว้นะครับ ไม่ต้องไปแตะนะครับ แตะเฉพาะตัวคนกับคำว่าสงกรานต์ได้นะครับ ผมแบบนี้มีกี่แบบ เมื่อเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จแล้วให้เรามาดูด้านบนนี้ครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำ3แบบนะครับ ก็ดาวน์โหลดทั้ง 3 แบบเลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแบบ 1 แบบ 2 ไม่ครบนะครับ ให้จิ้มมาตรงนี้ เราอยากดาวน์โหลดแบบไหนนะครับ ให้จิ้มที่ตรงนั้นนะครับ สมมุติว่าผมไม่เอาแบบที่ 1 ใช่ไหมผมก็กดออก ไม่เอาแบบที่ 2 ก็กดออกนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาตัวไหนบ้างก็กดแบบนี้เลยจิ้มแบบนี้เลย หลังจากนั้นให้กดเสร็จสิ้นครับแบบนี้ นะครับ มาแบบนี้ก็กดดาวน์โหลดครับ แบบนี้นะครับ แล้วดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ตัวรูปภาพก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่มือถือนะครับผมโอเคนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ